โรคที่ไม่ติดต่อคืออะไร โรค NCD เป็นกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง คือ ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสมของเรา เช่น การกิน การนอน การพักผ่อน การออกกำลังกาย การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ และความเครียดจากการทำงานต่างๆ ซึ่งจะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยๆ สะสมอาการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคแล้ว มักจะเกิดอาการเรื้อรังของโรคด้วย ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงในการรักษา ตัวอย่างของโรค NCD อาทิ โรคความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคทางพันธุกรรม โรคอ้วนลงพุง โรคไขมันในเลือดสูง โรคตับแข็ง โรคถุงลมโป่งพอง โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ ลดความเสี่ยงเป็นโรค NCD ตั้งแต่วันนี้ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดดื่มแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ ผ่อนคลายความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจสุขภาพประจำปี และหาอาหารเสริมบำรุงร่างกาย ด้วยความปรารถนาดีในสุขภาพโดย ดี-วันถังเช่า รวมสารสกัดจากธรรมชาติสมุนไพร 7 ชนิด เพื่อการดูแลสุขภาพที่ดี โทร 092-874-1918 ย้ำ 092-874-1918